เทคนิคการตลาดยุคใหม่ของโรงแรมมาอัปเดตกันค่ะในปัจจุบันควรจะรู้เรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกค่ะคือเรื่องโซเชียลมีเดียนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ในการบริหารธุรกิจโรงแรม คอนเทนต์ในปัจจุบันคนต้องการคอนเทนต์ที่ real มากขึ้น รู้สึกเข้าถึงได้มากขึ้น การบริหารจัดการโซเชียลมีเดียจะสามารถตอบโจทย์และสร้างความสนใจให้กับลูกค้าได้อย่างมากค่ะ ต่อมานะคะ ช่องทางการตลาดแบบ innovative ต่างๆ เช่นการใช้ influencer marketing นะคะ การได้การตลาดจาก influencer เนี่ยคุณจะเห็นมุมมองที่แตกต่างจากอินฟลูเอนเซอร์แต่ละประเภท คุณต้องเลือกว่าอินฟลูเอนเซอร์ไหนเหมาะกับข้อความเหมาะกับ target ของคุณที่คุณอยากจะส่งไปนะคะ เลือกเขาให้ดี และนั่นจะเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามาก ๆสำหรับการตลาดของคุณค่ะ อีกเรื่องที่สำคัญในการตลาดนะคะ คือการทำสิ่งที่เรียกว่า personalized marketing คุณจะต้องเก็บโปรไฟล์ลูกค้า และส่งข้อความการตลาดไปเพื่อตอบโจทย์เขาจริง ๆ หมดยุคการทำการตลาดแบบ mass marketing พูดกับ target ที่เป็นของคุณจริง ๆ และเขาจะเป็นลูกค้าที่ดีของคุณได้จริง ๆ ค่ะ